สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วครับ บักถั่วพบพ้อครับ อันแมลงต่างๆนะครับ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไรดำนะครับ หรือว่าเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ เพลี้ยอ่อนครับพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าอันไรดำนะครับ หรือว่าไรแดงพี่น้อง มันสิมาตอมนี่นะครับ ตอมดอก ตอมหมาก ตอมยอดนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงของยอดบักถั่วของเฮานะครับ แล้วก็ทำให้บักถั่วของเฮาบ่เจริญเติบโตครับพี่น้อง ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ยอดก็บ่เดินนะครับ หมากก็บ่งาม ดอกก็บ่ติดผลติดหมากครับ ปล่อยไว้บ่ดีครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนี่เราก็มีวิธีกำจัดนะครับ วิธีกำจัดก็ตั้งแต่ใช้สารหมักเองนะครับ ก็มีหลายขั้นตอน มีหลายชนิดนะครับ บ่ว่าสิเป็นยาเส้นหมักกับเหล้าขาว อันนี้ก็ได้ผลนะครับ แต่สำหรับพี่น้องที่บ่มีเวลานะครับ ผมก็แนะนำตัวนี้ครับ โปรวาโดนะครับพี่น้อง ชื่อสามัญทางยาก็อิมิดาโคลพริดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ใช้ฉีดได้ดีนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ เอ็กซอร์ครับพี่น้อง เอ็กซอร์นะครับ อันนี้ฆ่าได้หนอนนะครับ และก็เพลี้ยทุกชนิดได้ผลนะครับ ราคาก็หนักแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ก็ได้ผล โดยเฉพาะหนอนชอนใบนะครับ แล้วก็หนอนต่างๆนะครับ ชอนฝัก ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ สำหรับทั้งสองตัวนะครับ อิมิดาโคลพริดนะครับ แล้วก็เอ็กซอร์ครับพี่น้อง ก็หาซื้อมาใช้ได้นะครับ ตามร้านขายเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาใช้อยู่สวนได้ผลนะครับ ก็มาแนะนำให้พี่น้องได้มาใช้นำกันนะครับ บ่ได้มาโฆษณาขายยาครับพี่น้อง ผมบ่ได้มีผลประโยชน์อีหยังกับเพิ่นเลยนะครับ ก็มาแนะนำพี่น้องนะครับ ให้ใช้เพื่อที่ผลผลิตนะครับของพี่น้องสิได้ผลได้หมากเต็มที่นะครับ สำหรับพี่น้องที่มีปัญหานะครับ ในเรื่องเพลี้ยต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องไรดำนะครับ หรือว่าเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ เพลี้ยอ่อนครับพี่น้อง เพลี้ยดำนั่นแหละที่มาตอมหมากตอมดอกนะครับ เฮ็ดให้หมากเฮ็ดดอกบ่ติดผล หมากเฮากะแคะเกียนบ่ใหญ่บ่ยาวนะครับ บ่เติบบ่โตครับพี่น้อง กินยอด ยอดกะบ่เดินนะครับ กะไปสอบถามหาซื้อได้ตามร้านขายเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปนะครับ หรือบ่ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ทางแอป Lazada เด้อครับพี่น้องนะครับ พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องเพลี้ยเรื่องแมลงต่างๆ นะครับ หรือว่าเรื่องการใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนต่างๆ สอบถามไว้ที่ใต้คลิปครับ มีเวลาผมก็สิมาตอบให้ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ